มาล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับเลขท้าย2ตัวบนล่างเน้นเน้นงวดวันที่2พฤษภาคม 2564 ใครกดหัวใจขอให้ถูกหวยทุกคนสาธุสาธุส่วนตัวลงเองเล่นเองลงให้ดูเป็นแค่แนวทางเท่านั้นใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลย มีแค่3หางเท่านั้นไปดูตัวแรกกันเลย67เน้นมาแล้วก็ชอบมากๆตัวที่2คือ79เน้นชอบมากเหมือนกันและตัวสุดท้ายคือขาดไม่ได้เลยถ้ามาเลขเบิ้ล66เน้นเบิ้ลตัวนี้ใครอยากถูกหวยพิมพ์คำว่าสาธุขอให้ถูกหวย มาได้เลยขอย้ายอีกครั้งนำแค่แนวทางเท่านั้น